สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีผมช่างใหญ่กำเนิดนะแถวบ้านเขาเรียกว่าช่างใหญ่ถนัดซอยลูกศิษย์เขาเรียกว่าผมอาจารย์ใหญ่นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณติ๋ม มาจากจังหวัดแพร่นะ ก็ดู YouTube ช่างใหญ่มากี่เดือนแล้ว
โอ้ตลอดเลยค่ะ
ตลอดชีวิตเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่หลังครั้งเลย
ประมาณหลายเดือนแล้ววันนี้ก็ถือโอกาสได้มา ให้คนอื่นเขาดูตัวเองมั่งเพราะว่าแอบดูคนอื่นเขามานานแล้ว วันนี้นะครับถ้า คุณลูกค้าบอกว่าฉันอยากจะหนึ่งข้อที่หนึ่งให้โจทย์ว่า จะมัดได้ ข้อที่สองคือสไลด์ให้บางแล้วเป็นทรง แล้วก็มีสไลด์หน้าตั้งแต่ริมฝีปากลงไปใช่ไหมครับ ตัดผมไปแล้วตัดตรงไหนก่อนก็ได้นะครับ ง่ายๆ ลูกค้าต้องการอะไรริมฝีปากใช่ไหมแล้วก็ตัด ตัดเนี่ยแบ่งเราหาแสกหาแสกให้ได้ก่อนใช่ไหมเนี่ยพอหาแสกได้ปั๊บเนี่ยแบ่งอะไร ด้านซ้ายเนี่ยหนึ่งหน้าหวีเนี่ยตรงเนี้ยหนึ่งหน้าหวี ประมาณนี้หนึ่งหน้าหวีแล้วก็ด้านขวาอีกหนึ่งหน้าหวีตรงเนี้ย นะครับหนึ่งหน้าหวีนะครับ จับมา ริมฝีปากอยู่นี่ใช่ไหมเราก็เผื่อนิดนึงตัดตรงๆไป นะครับกำหนด ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็กรีด กรีดผมนะครับ เฉียงเฉียงหน่อยโน้มมานะครับ โน้มมาเท่าไหร่สี่สิบห้าองศาเนี่ยนะครับ โน้มมาสี่สิบห้าองศานะครับตัดสองจังหวะก็ได้นะนี่ก็เรียกจังหวะที่หนึ่ง หรือจะจังหวะเดียวก็ได้ถ้ามั่นใจชัวร์องศาแม่น จังหวะเดียวเลยมือใหญ่เนี่ยเนี่ย เห็นนะครับเห็นเห็นไกลายมันอยู่นี่ ตัดเลยจังหวะเดียวไปเลย มือได้จบไวๆนะครับประมาณนี้ ตัดเป็นลักษณะอะไรครับ point cutting นะจังหวะเดียว นะครับแค่นี้จบเลย แล้วก็วางลงนะครับ วางลง ผมมันจะสไลด์โค้งเป็นรูปอะไร เป็นรูปตัว C C C curve นะครับเสร็จแล้ว ผมด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับก็กรีดผมมานะครับ เฉียงเฉียงมานะครับหนึ่งหน้าหวีวัดจากไหนครับวัดจาก ตีนผมบริเวณผมส่วนหน้าเนี่ยนะครับ ตรงนี้ผมไม่มีนะครับ ไม่มีก็ ไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆโน้มมานะครับ โน้มมาทีเดียวเลยนะครับ ถ้ามือเราใหญ่พอนะครับถ้ามือเล็กก็ต้องตัดสองจังหวะแล้วแหละสองจังหวะคือในจังหวะที่หนึ่ง โน้มสี่ห้าองศาองศาต้องแม่น ไกด์ไลน์อยู่นี่นะถ้าหาไม่เจอนะครับหยิบมา หยิบมาช่วยแล้วก็ตัด นะครับ จังหวะที่ หนึ่งเสร็จแล้วก็โน้มจังหวะที่สองมา โน้มลงมานะครับ โน้มลงมา ไกด์ไลน์ไหมเนี่ย ตัด สี่สิบห้าองศาแล้วก็วางลงครับ วางลงก็ดูนะครับว่าซ้ายขวาเท่ากันหรือไม่นะ ก็ดึงผมมาปลายมา เอาเท่ากันแล้วเนี่ย จุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่หนึ่งจุดจรจุดที่สองเนี่ย ตรงบริเวณหางคิ้วเนี่ยวัด ประมาณนี้แล้วก็ แถวที่สามแถวที่สองขออภัยสองทำเหมือนกัน โน้มมาสี่สิบห้าองศานะ นะครับตัดเห็นไกด์ไลน์ไหม หาไม่เจอเนี่ย หาให้เจอแล้วค่อยตัดนะไม่หาไม่เจอจะตัดเขาเรียกว่าหลงไกด์ไลน์ครับ หาไม่เจอ ตัด สามจังหวะก็ได้นะครับ ถ้าจังหวะ ที่สองที่หนึ่งไม่หมดก็ตัดจังหวะที่สาม นะครับ ก็จะได้สไลด์ ตัว C ตัว C ข้างนี้ก็ C ครับตัดสองฝั่งไปเลยหรือจะตัดทีละฝั่งก็ได้เอาผมจะตัดสลับซ้ายขวาให้ดูแล้วกัน นะครับ โน้มผมมานะครับ จังหวะเดียวเลยเนี่ยเห็นไหม หวีช้อนขึ้นมาครับ เห็นไกลายไหมยกไกลายดูเห็นแล้วก็ตัด ตัดจากบนลงล่างหรือจะตัดจากล่างขึ้นบนก็ได้ นะครับ การหวีผมนะครับ หวีให้ตึงดึงให้เรียบ ถ้าเราได้ เทคนิคนะครับหรือว่าการแบ่งผมที่ละเอียด มันจะไปต่อยอดในการตัดผมผู้ชาย นะครับ ไปก้าวผม ไปทำสี ไปทำเคมีทุกอย่าง มันจะได้หมดเลยนะครับแถวสุดท้ายดูสุดท้าย สุดท้ายเนี่ย เอาบริเวณไหน กลางใบหูก็ได้หรือว่าหลังใบหูก็ได้ถ้าผมบางก็เอาประมาณสัก หลังใบหูก็ได้นะ ถ้าผมหนาก็สักกลางใบหูก็แล้วแต่นะเนี่ย หวีไปนะแบ่งผมให้สะอาด แบ่งไปเลยนะครับหวีสะอาด แบ่งผมให้คลีนหรือว่าสะอาดนั่นเอง นะครับเรียนกับอาจารย์ฝรั่งเขาจะซีเรียสเรื่องการแบ่งผมมาก นะครับ มันจะได้ติดเป็นนิสัยไงเรื่องทั้งเรื่องอ่ะเราไปยืนตัดผมในร้านเนี่ยลูกค้ามองเข้ามาเขาเขาก็ดูรู้แล้วว่าโอ้โห ช่างคนนี้มันละเอียดว่ะ เฉพาะแบ่งผมยังสวยเลย ถ้าตัดมันจะขนาดไหนวะ เนี่ยแบ่งให้สะอาดให้สวยๆนะครับ เราจะถนัดซ้ายถนัดขวาก็เหมือนกัน นะครับทำเหมือนกันนะครับ ใจเย็นๆนะครับ หาแสกอยู่ไหนแสกที่เราแสกไปอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็รู้แล้วก็โน้มมา ทำเหมือนกันข้อที่หนึ่งสองสามเนี่ย เห็นไหมโน้มมาเนี่ย เราจะตัดสองจังหวะก็ได้ถ้ามือเล็กเอาตัดสองจังหวะให้ดู นะครับ จังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สองโน้มมานะครับ นะครับตัด ผมข้างขวา ข้างขวาข้างขวาผมนะ เขามีน้อยเนื่องจากผมมันแสกไปฝั่งโน้นเยอะผมฝั่งนี้ก็เลยเยอะต้องแบ่งทั้งหมดกี่จังหวะ สามจังหวะก็ได้เนี่ย จังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สองนะครับ เราต้องตัดจังหวะที่หนึ่งก่อนนะครับ โน้มมานะครับ นี่ ข้างหลังเราจะตัดเป็นฐานตรงฐาน V ฐาน U อะไรเนี่ยก็ได้หมดเลยนะครับ เราแค่ไปปรับฐานข้างหลังเอานะครับตัด มาเรื่อยโน้มมา ตัด เราจะตัดจากล่างขึ้นบนย้อนขึ้นมาอีกรอบนึงได้เลย นะครับตัด แล้วแต่ความเข้าใจนะ นะครับ อันนี้ก็เป็นเบสิกพื้นฐานนะครับง่ายๆ ที่ทุกคนต้องเรียนผ่านอยู่แล้วนะครับ ถ้า basic ไม่ได้อย่าไปพูดถึง advance อย่าไปพูดถึง ความเร็วนะ เนี่ยง่ายๆ เห็นไหม นะครับ ทีนี้เราจะ layer แล้ว ความยาวตกลงกับลูกค้านะครับว่าจะเอาออกทั้งหมดกี่นิ้ว สองนิ้วนะครับ สองนิ้ว ถ้าเราจะตัด ง่ายๆเลย ไม่ต้องไปแบ่งผมก็ได้เนี่ยหยิบผมด้านหลังมาเราจะตัดเนี่ยเราก็นึกถึงอะไร นึกถึงตัว U น่ะนึกถึงถ้วยก็ได้เนี่ยขึ้นมาอีกสองนิ้วเนี่ยประมาณนี้ ประมาณนี้ ครอบเลย นะครับแล้วก็หยิบผมหลังไม่หูเนี่ยตรงเนี้ย หยิบมาหยิบมาเลย เนี่ยตอนเราไปออกหน่วยหรือไปตัดผมข้างนอกเนี่ย เราก็จับประมาณนี้ จับ ถ้าเราอยากจะละเอียดหน่อยนี่ก็แบ่งผมอะไร สองชั้นก็ได้มันเยอะไปงงใช่ไหม บางทีงง แบ่ง U ก็แบ่ง U สวยๆเนี่ยฝึกแบ่ง ใช้หวีด้านทีนะฝึกแบ่งให้สวยๆไม่สวยก็จะเพิ่งตัดใจเย็น ลูกค้าจะรีบก็เรื่องของเขา เราก็แอบซ้อมมือ บนหัวลูกค้า โดยไม่ให้ลูกค้ารู้ว่าเราฝึกนะ นะครับจะหาประสบการณ์ไปนะครับใครยังเรียนจบใหม่ ยังไม่เก่ง เรื่องสีเรื่องดัดเรื่องยืดเคมี ก็ไปเรียนมานะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็หยิบผมนี่มาตรงนี้มา จับมาครับ แล้วก็ตัด กะกะเอาว่าสองนิ้วประมาณนี้ใช่ไหม กะกะนี้ก็ตัดเลย เนี่ย ง่ายๆตัดอย่างนี้ลงตัดโชะ นะครับทีนี้เราก็ได้แล้วเราก็ mark เราจุด mark เราไว้อยู่นี่ นะครับจุด mark ตรงนี้ แล้วก็ตัดตรงนี้ขึ้นมาอีก แล้วก็ตัดจากไหน กดกดที่ดึงนะครับกด ตามสรีระร่างกายเนี่ยนะครับมันเว้าใช่ไหมตรงนี้ก็กดกดลงมานิดนึงครับ เนี่ยแล้วก็ตัด ตัดจากไหนตัดจากนี่มาหานี่ ไหลด้านขวามาหาเนี่ยตัดจากบนลงล่างนะครับ นี่ เนี่ย ตัดนี้ แล้วก็ตัดจากไหน ตัดจาก ด้านบนครับแนะนำให้ตัดจากบนลงล่างนะคือตัดจากบนลงล่างตัดอย่างนี้นะครับ ตัดจากที่เรา mark ไปเนี่ยไปหาอะไรไปหาตรงนี้ หาตรง center ข้างข้างหลังเนี่ยนะครับตัด ตัด ตัดจากบนลงล่างนะ อาจารย์ธนินชุมนุมนะครับเจ้าของโรงเรียนเสริมสวยธนินนะอยู่นนทบุรีนะครับสอนอาจารย์ใหญ่ว่า ให้ตัดจากบนลงล่างนะครับโดยเฉพาะผมสไลด์นะ ถ้าเราตัดสวนขึ้นไปเนี่ยมันไม่เชื่อมไม่ต่อเนื่องกันนะครับแต่ถ้าเราเก่งแล้วไม่ซีเรียส ตัดไปเถอะยังไงก็ได้ให้ลูกค้าถูกใจนะครับตัด ความยาวกี่นิ้วที่เราตัดมาเนี่ยแล้วก็วัดจากตีนผมมาเนี่ย เจ็ดนิ้วหวีนะมีความยาวแปดนิ้วนะเรารู้แล้วว่าทั้งหมดอ่ะมันเจ็ดนิ้ว นะครับ มาด้านข้างนะ ด้านข้างนะ กดครับ ตามสรีระร่างกายเนี่ยตรวจ ตัด ตัด ตัดเลย ด้านหลังเนี่ยเราก็อะไรยก
เก้าสิบ
เก้าสิบองศา มีเสียงกุมารบอกเลยนะถ่ายดิถ่ายถ่ายกุมารดิ หันหน้าหันหน้าดิหันช่างเก๋ช่างเก๋นะ ทีนี้ เราจะยกตรงนี้เก้าสิบองศาตรงนี้ เพื่อจะ layer ขึ้นไปนะครับหรือว่าจะต้องการให้มันมีความทุยนะ layer ขึ้นไปโดยใช้ guideline ข้างล่างเนี่ย guideline ไหมข้างล่างตัดเลย นะครับตัดขึ้นไปเลยจังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สอง ต่อเลย แล้วก็ตัดแบ่งกลีบส้มก็ได้ หรือว่าแบ่งเค้กก็ได้เนี่ย ช่างใหญ่มือใหญ่นะช่างใหญ่จะจับนะครับชั้นที่สองชั้นที่สามเนี่ยทีเดียวเลยตัด นะครับ
อาจารย์ถ้าอาจารย์ตัดแบบนี้คือไม่ต้องผสมรอบหลังแล้วใช่ไหมถ้าอาจารย์ตัดรวมเลยทีเดียวอะ
ผสมยังไงนะ
เช่นพอเราตัดเก้าสิบเมื่อกี้ที่อาจารย์ต้องเอาชั้นล่างกับชั้นบนมามาเช็ค
แล้ว
ผสมอะอย่างนี้ถ้าตัดอย่างนี้ก็คือไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ผมตัดสองจังหวะนะ ผมผมตัดสองจังหวะนี่จังหวะที่หนึ่งนะ
อ่ะ ตอนที่สองก็คือทำแล้ว
แล้วก็จังหวะที่หนึ่งสอง
โอเค
แต่ก็ยังเก้าสิบองศาอยู่ดี ใช่ไหมหรือจะตัดเช็ควนกลับมาอีกรอบนึงไงเช็คชัวร์ เนี่ย มันไม่มีมันไม่มีก็ไม่ต้องไปตัดมัน มันมีก็ตัดขึ้นมา guideline ผมยืนอยู่หลัง guideline นะแต่ว่าผมก็มองเห็นนะ เนื่องจากผมลูกค้าไม่ได้หนามาก หยิบมาเลย ช่อสุดท้ายเก้าสิบองศาเห็น guideline ไหม ตัด เช็คชัวร์ แล้วตัดข้างหลังเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวก็มาเขย่าดู ผม layer ขึ้นมา layer ขึ้นมากี่นิ้วแล้วก็ดูรู้ จากฐานขึ้นมาประมาณสักสี่นิ้วเห็นไหม layer ขึ้นมาไม่สูงนะ ก็ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าจะสั่งนะว่าเขาจะเอาทุยสูงไหมแต่เขาบอกว่าหนึ่งได้ทรงสองขอบาง บางแบบพอดีนะอย่าบางมาก นะครับแล้วก็แบ่งผมจะแบ่งเช็คแล้วเมื่อกี้ตัดแนวอะไรแนวตั้งยกเช็คแนว
นอน
แนวนอนหรือว่าเช็คคอร์สนั่นเอง นะครับ ยกขึ้นมาเนี่ยนะครับหวีช้อนขึ้นมาหวีคว่ำลงหวีช้อนขึ้นไปฝึกครับเนี่ยยกขึ้นมา นิดนึงเหลือนิดนึงก็ตัด ตัด หวีช้อนขึ้นมาเนี่ยตัด เรายกเช็คกี่องศาช่างเก๋
เก้าสิบ
อืมแค่นี้ ยกตัดแนวตั้งเก้าสิบองศาตอนยกเช็คก็ เก้าสิบองศาฐานก็ยังอยู่มันฐานไม่ได้หายไปไหน แล้วก็อะไรชั้นที่สองมา ทรงนี้มันมันเป็นทรงผสมนะ เป็น square layer นะครับ ผสม มันมีวิธีตัดอยู่สองวิธี เอาวิธีที่หนึ่งง่ายๆก่อนตัดเอา เพื่อนๆก็บอกให้ช่างใหญ่ สไลด์ผมให้ดูหน่อย ทีนี้ก็มีแต่สไลด์เยอะเลยนะครับ เมื่อก่อนก็มีแต่ทรงอะไรบ๊อบทุยสี่สิบห้าองศาบ๊อบทุยต่ำทุยกลางทุยสูงเนี่ย ทีนี้ก็มาเจอ square layer เยอะแยะหมดเลย เขย่านะครับมั่นใจแล้วว่าอะไร layer เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็มา แบ่งผมมาแล้วครับ horseshoe
จู
หรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าง่ายๆโน้มไปด้านหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศา
ร้อยแปดสิบก็ได้ใช่ไหม
ได้หนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้แต่เราต้องการจะให้อะไร
ให้แบบสไลด์
ให้ความยาวตรงนี้ทิ้งทุยลงมา เราก็ถึงต้องโน้มไปข้างหน้า อยากดูอะไรหนึ่งร้อยแปดสิบไหม เห็นไหม ตรงนี้แล้วก็ตัดความยาวข้างหน้าอยู่นี่ตัดเลย แบ่งจังหวะที่หนึ่งออกไปเอาจังหวะที่สองผสมกับ ผมจุดมงกุฎ จุดคลา นี่ตรงนี้ก็จะทิ้งทุยมาเนี่ย ทุยมาความยาวตรงนี้กี่นิ้วอ่ะ เจ็ดนิ้วทิ้งลงมาระยะห่าง layer ขึ้นไปเท่าไหร่สี่นิ้ว นะแล้วก็ หวีแสกกลาง หวีแสกกลางใช่ไหม หวีแสกกลางเราจะไล่จากซ้ายไปขวาก็ได้โดยเฉพาะคนถนัดซ้ายเราก็ตัดอะไร ตัดวนซ้ายไปขวาก็ได้เนี่ย โน้มไปข้างหน้าเล็กน้อยมันไม่มีก็ปล่อย หน้าไปหูปล่อยเลยครับ เอาหลังไปหูหน้าไปหูผสมกัน ยกเก้าสิบองศานะ ก็ได้ ใช่ไหม นิดหน่อยเก็บ นะครับตรงนี้ต้องระวังนะต้องยกยกสูงๆหน่อยก็ได้นะประมาณร้อยสามสิบห้าก็ได้เพราะว่ามันอยู่ระหว่างจุดเชื่อมต่อผมส่วนหน้าไปหูกับหลังไปหูนะถ้าเรายกไม่แม่นตรงนั้นตรงนี้มันจะหายนะ ให้ระวังนะครับยกสูงนิดนึง พูดง่ายๆคือยกคีบแล้วโน้มผมขึ้นนิดนึงก็ได้ร้อยสามสิบห้าได้เพื่อไม่ให้ตรงนี้มันหายไงตรงนี้ ถ้ามือใหม่จะชอบหายช่างใหญ่ก็เคยหายมาก่อนนะที่พูดเนี่ย หายนะครับกว่าจะหากว่าจะ ตัดเข้าใจค้นหาเจอก็ใช้เวลาเรียนหลายอาจารย์นะ ไกด์ไลน์นิดนึง ลบเหลี่ยมออกเฉยๆมาเรื่อย ตัดผมเข้าใจอธิบายได้ ก็ทำงานได้นะครับ ข้อสำคัญคือหาอาจารย์ที่สอน advance น่ะให้เจอแค่นั้นเอง ถ้าหาไม่เจอก็เสียเวลาทิ้งไม่เยอะหรอกสามปีห้าปี ตัดแต่ basic อยู่นั่นน่ะ มันเหนื่อย โน้มผมเท่าไหร่ครับ สี่ห้าองศาตัด ตัด นะครับเสร็จแล้ว นะครับหลังจากเรา layer เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาสไลด์ ผมออกนะ นะครับ ลูกค้าเนี่ยเราจะสไลด์ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอเดี๋ยวเยอะนะครับ จับ สไลด์ออก ช่างใหญ่มั่นใจนะครับว่าผมมันตรงไหนมันหนาจะเห็นนะ ช่างใหญ่ก็ลงมือนะครับสไลด์ตอนอะไร ตอนผมลูกค้าเปียกเลย นะครับไม่ต้องรอผมแห้งนะเนื่องจากอะไร ก็รู้แล้วไงว่าชอบผมอยู่ไหนความหนาอยู่ไหนนะครับสไลด์เลย สังเกตนะว่าช่างใหญ่สไลด์จากข้างหลังไปข้างหน้านะฝั่งนี้ก็ต้องทำเหมือนกันสไลด์จากข้างหลังไปข้างหน้านะครับ ส่วนข้างหลังหลังใบหูเนี่ยก็สไลด์ปกติ เอาออกไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝึก หลังใบหูตรงนี้ก็อย่าไป
อาจารย์ต่าง
สไลด์เยอะ
ต่างกันไงอ่ะสไลด์ข้างหน้าข้างหลังอะ
ผมมันจะ
ผลที่ได้
ถ้าผมมันจะงุ้มไปข้างหน้า ถ้าเราไปยืนสไลด์จากข้างหน้ามาหลังผมมันจะค้ำแล้วมันจะทำให้ ปัดมาข้างหลังได้ง่าย สไลด์ไป ยั้งยั้งมือนิดนึงนะครับเราก็ไม่รู้ว่า ผมเนี่ย ตอนเปียกเนี่ย กับตอนแห้งเนี่ย มันจะบางมากน้อยขนาดไหนยังไม่รู้แล้วก็ยั้งยั้งมือนิดนึงค่อยๆทำ ใจเย็นๆเนี่ยค่อยๆทำ ไม่ต้องตัดเยอะซ้อมนะประมาณสักพันหัวนะ แล้วเราจะรู้ปัญหานะครับว่า นะครับผมหนาอยู่ตรงไหนผมบางอยู่ไหน นะครับตัวนี้หนาใช่ไหมเนี่ย ฐานมันหนาก็บางนิดนึง ค่อยๆ สไลด์ไปนะ ครับค่อยๆทำไป หนาก็ค่อยๆสไลด์ ยังยั้งมือนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งบางนะครับ ตรงนี้หนาไปหน่อย นิดนึง สไลด์เขย่าเขย่าเสร็จผมดูให้ดูความเป็นจริงนะครับเนื่องจากอะไร ถ้าเราไปสไลด์บางมากลูกค้าก็บอกว่าบางมากมันเบรกไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องให้อะไร ให้ลูกค้าบอกเพิ่มดีกว่า นี้นะครับยืนอยู่หลังลูกค้าแล้วก็โน้มไปแล้วก็สไลด์ใช่ไหมฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับทำแต่ฝั่งนี้ผมบางใช่ไหมเพราะเราเพราะฉะนั้นเราก็ นิดหน่อย นิดเดียว พอ อย่าเยอะ โน้มไปข้างหน้า เล็กน้อย นิดเดียว พอหลังไม่หู อีกเล็กน้อย นิดเดียว แล้วผมมันก็จะไล่กันสวยงาม นะครับ นะครับหลังจากเราเป่าผมแห้งเสร็จแล้วนะเราก็มาเก็บรายละเอียดนะครับมา เช็ครายละเอียดตรงนี้มันไม่สวยมันแล้วก็ point cutting ไปเลยนะครับ point cutting ตอนแห้งๆเนี่ยนะ เก็บรายละเอียดตอนเนี้ย ถ้าเราไดดูมันไม่รู้นะว่าไอ้ตรงไหนมันเหลือตรงไหนมันไม่เหลือนะ ตรงไหนมันบางมันหนาเนี่ยเพราะว่าเราไดม้วนขึ้นไปหมดเลยเนี่ย ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นตัดให้ละเอียดนะ ตัดเทคนิคนะครับเทคนิค use structure when dry ก็คือ ตัดนะครับ ตอน ทำเทคนิคตอนแห้งนะ ตรงนี้หนาไปนะหนาไปก็อะไร สไลด์ freehand ลงไปเนี่ย ลงไปเลยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ ค่อยๆสไลด์ใจเย็น นะครับตรงนี้หนาไปใช่ไหมเนี่ย
เปิด barber เลยไม่ต้องเปิดซาลอนละ
หนาแล้วก็ นะครับสไลด์หงายมือหรือคว่ำมือก็ได้นะครับ นะครับทำไป
บอกช่องใหม่เลยเปิด barber เลย เรานายนาย barber I salon
ทีนี้ตรงนี้หนาใช่ไหมหนาแล้วก็อะไรลากมา point cutting นะครับลงเทคนิคเลย ไว้ ตรงนี้ point cutting นะครับ ทางนี้ ตรงนี้ยาวไปเนี่ยปล่อยออก ข้างหน้าหนาไปใช่ไหมแล้วก็ กรีดผมมาเลยนะครับ จากปลายผมนะครับขึ้นไปประมาณไม่เกินสามนิ้วนะนะครับ นะครับ สไลด์ freehand ลงมาเนี่ย นะครับ ตรงนี้ก็สไลด์ freehand ลงมาหนาไประวังนะ ระวังกรรไกรไปจิ้มหน้าลูกค้านะครับ ถ้าไม่ถนัดที่ก็หยิบขึ้นมาหยิบมาเงี้ย สไลด์หยิบมาสไลด์หยิบมาสไลด์สไลด์ เนี่ยสไลด์ นะครับ นะครับ back scissor ก็ back ไป
ไปใหญ่อาจารย์
นะครับประมาณนี้นะครับ นี่หนาไปไหมหนาไปก็ นะครับสไลด์ free hair ลงไปนิดหน่อย นะครับประมาณนี้ เช็คผมว่าซ้ายขวาเท่ากันหรือไม่นะครับดู ดึงดู ดึงดูโน้มดูนะครับ ความยาวเท่ากันแล้วก็ใช้ได้
มันไม่ต้องไป
ข้างนี้หนาไปหน่อยก็ สไลด์ free hair ลงไปนิดหน่อย นะครับนิดเดียว ตัวนี้ช่างใหญ่เคยพลาดนะเอากรรไกรกรรไกรไปจิ้มหน้าลูกค้านะ
ทำไมอะครับ
ลูกค้าเขาบ่นอยู่
ใช่ พูดถึงว่า
เพราะฉะนั้นปลายกรรไกรมันไม่คมนะแต่ว่ามันเจ็บ ก็ให้ระวังนะครับ ก็ใช้ความคมปลายกรรไกร
ตั้งไว้
หรือว่าบริเวณตรงกลางนะเนี่ย แล้วก็หวีเสยไปหลังบ้าน
เก็บหวี
นะครับ หวีเสยไปหลังบ้าน
สำหรับเหมาะสำหรับซอยซอยผู้ชาย
นะครับ เบาขึ้นไหมพี่ เบาขึ้นแต่ผมพี่ไม่เหลือเท่าเดิมแล้วนะ
แล้วก็ลองเอาหวีสอด
นะครับจริง
ถ้างั้นมันตัดยาก
ตรงไหนนะแล้วก็ดีฟ
อยากไปซื้อหวีมาด้วยนะ มีมีแล้วกัน
พื้นฐานผมลูกค้าผมฟูเนาะ ผมฟู ต้องใดต้องยืดไว้ จะไปออกงานนะครับจะไปเที่ยวก็
ไม่ต้องเก็บหวี
ได เข้าร้าน ง่ายๆ
ต้องเก็บหวีเลย เราไม่ต้องไปเก็บหวี เหมาะสำหรับทรงผู้ชาย ไม่ใช่แต่ที่เหมือนแล้วก็ไป
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับนางแบบที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอ สอนตัดผมลง ยูทูบ นะครับก็ขอให้นางแบบ กินอิ่มนอนหลับหลับลึกๆขอให้อายุมั่นขวัญยืน หลับให้ได้เงินล้านตื่นก็ให้ได้เงินสิบล้าน
ข้อดีของมันก็ดีอ่ะ
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับสิบสองล้านเก้าสิบล้านนะ
ไม่ลึก
นะครับแล้วก็
ถ้าเกิดใช้
ขอให้ ลูกหลานญาติพี่น้องรักเยอะๆนะครับ
กินเยอะเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้หนาไปใช่ไหม หนาไปก็อะไรสไลด์ free hair ลงไปนิดเดียว ไม่ต้องเยอะนะยั้งยั้งมือหน่อย อย่ามันนะครับถ้ามันแล้วผมจะบาง ก็ให้มีผมไว้ให้ลูกค้าได้อะไรได้ไดได้ม้วนเอาไว้ดัดนะครับดัดก็ได้นะ นี่ครับ มันชื่อทรงนะครับ Square Layer นะครับก็ได้นะครับเรียกเป็นยูนิเซ็กก็ได้ นะครับได้หมด ยกเก้าสิบองศานะ นะครับความทุยทุยระดับนี้ ก็พอแล้ว
เป็นไงอาจารย์
ตัวนี้หนาก็ ฮาร์ปนิดนึง นิดนึง ครับ ดึงดู พี่ใส่น้ำมันไหม ใส่ไหมนิดนึงไหม วันนี้นะครับคุณลูกค้าเขาเขาอยากจะ
ให้มัน เออ
พูดนะครับ ความในใจให้กับเพื่อนๆคนไทยได้ฟังนะว่า
มันจะอะไรไปอะไรก็ช่าง
ยังไงครับพี่
นิ้วก้อยกับ
อ่า ดิฉันก็ขอให้คนไทยทุกคนรักกันสามัคคีกันค่ะ
ตัวนี้
ครับ แล้วก็มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเหมือนเหมือนกัน
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ อย่าทะเลาะกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการอะไร
จ่ายคนละครึ่ง
อืม
เอาเงินฝากออกมาซื้อกินซื้อใช้ กินไทยใช่ไหมซื้อของไทย
ซื้อของไทย
เที่ยวไทย
เที่ยวไทยด้วยกันค่ะอืมช่วยกัน
นะครับ ช่วยกันนะครับ
อืม
เพื่อเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจ ช่วยรัฐบาลด้วยใช่ไหม วันนี้
ค่ะ
ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับ